จะถึงนี้อีกไม่นานเลยจ้ะจ้าเป็นยุคของพระราศีอริยะเมตไตรจ้า ยินแค่เรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อสองพันหร้อยกว่าปีที่ผ่านมาเราไม่ได้เห็นลักษณะมหาบุรุษอีกทั้งบุญทลีลา ได้ฟังพระธรรม,มเทศนาโปรดเราให้ได้บรรลุธรรมแต่อีกไม่นาน,นเท่าใดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นาผู้ทรงมีพระชบพรังสีแ ออกไปมือโลกกระทาตลอดเวลา Thank you. ู้บังเกิดในยุคนั้นจะสละราชสมบัติพร้อมรัตนะเจ็ดประการอันเกรียงไกลอีกทั้งทวีปน้อยใหญ่ ยุคของพระองค์เลยเป็นยุคที่มหัศจรรย์จริงๆนะจ๊ะไม่มีคนจนเลยมีแต่คนรวยจ้ะแล้วก็เท่าเทียมกันมีความเป็นธรรมในสังคมคนรูปร่างสวยงามมากคนชราไม่มีมีแต่ผู้สูงอายุที่เป็นหนุ่มนิรันด เป็นหนุ่มเป็นสาวลันเหมือนหนุ่มสาวสวรรค์อย่างเั้ยเลยถ้าหมดอายุขายเข้าแวบหายไปเหมือนชาวสวรรค์อย่างเั้ยเลยไม่มีซทรกศพให้เหลือเลยโอ้พอะระตลอดระยะเวลา80ดสิงขแสนมหากับในการสร้างรบริวีของพระองค์นะครับว่าเสีรยระยะเมตไตรต้องทำด้วยตัวเองเลยยังชวนก็นดึนก็ทำด้วย นี่นะจ๊ะอย่างต่อเนื่องยาวนานกันดีเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละท่านที่ติดตามสร้างบารมีกันท่านเนี่ยจึงค่อยสั่งสมบุญบารมีไปสามสิบทัศทีละเล็กทีละน้อยหมอกเข้าหมอกเข้าอย่างงี้นะเออนักขนาดเลยพอบารมีเต็มเปี่ยมก็รอคอย ไปเกิดร่วมยคร่วมสมัยกับพระองค์ท่านนี้นะเขมมีบุญนะเกิดพร้อมๆกันอะไรมันจะเกิดขึ้นละ่ะนี่นะอย่ <c oughs> างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้อยู่ในยุคก,กับไขลงตอนปลายซึ่งอุปมาเหมือนคนมีบาปเท่ากับบุงบุญเท่ากับปั้นคือบาปมากกว่าบ,บุญมันเยอะ นี่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นนี่ความเป็นอยู่อะไรนี่จึงแตกต่างจากยุคพระศรีอริยะเมตไตรามากซึ่งก็อยู่ในช่วงกับขายหลงกันแต่่ายุคต้นแต่นีนยุคป,ปลายกับขายลงนี่นะจ๊ะอย่างนี้ไงเพราะฉะนั้นก็จะมีผู้มีบุญมากๆเป็นพิเศษบางท่านเราได้ยินชื่อจนชินหู ท่านมนีนกะเศรษฐีท่านจดินเศรษฐีท่านโจติกะเศรษฐีเศรษฐีที่น้อยรองลงมางนี่ก็ท่านอนาถามินิกะเศรษฐีมาวาศิศวกาวิสาขาเป็นต้นเป็นต้นที่จริงมีหลายท่านเยอะแยะนี่ย,นยกตัวอย่างไม่มากมายเหมือนยุคพระศรีอริยะเมตไตร oh. นี่เนาะ ไม่ว่าบุญนีเป็นสิ่งที่ควรจะสั่งสมเอาไว้ในทุกๆบุญวสุริจิพรามเรามาทวนสักนิดหนึ่งโพธิสัตว์วรมโพธิสัตว์มีดําริเช่นนั้นแต่ยังได้กราบทูลนิมนต์พระมังกราสมาทุเจา้าเอาเป็นเนื้อนาบุญในการถวายหมาทานาตลาดเวันและในวันสุดท้ายสุริจิพรามก็ได้ถวายเพสัตคือมีเนยสเนยนน้ำมันน้ำเบ่งน้ำอ้อยจนเต็มบาต อีกทัง้งยังได้ถวายจีวรที่ทำจากผ้าเนื้อดีที่มีมูลค่ามากแต่คณะพระภิกษุสองทุกรูปอีกด้วยแม่ภิกษุที่เพิ่งบวชใหม่ก็ยังได้จีวรที่มีค่าถึงหนึ่งแสนหนึ่งแสนอะไรจ๊ะหนะึ 1> 1, ่งแสนก็หาปณะ,ะเลยทีเดียวนี่นะ<า>จ๊ะ<า>นี่ข้มีบทขยายความนิดหน่อยในความเป็นจริงแล้วการจะถวายพุทหารแด ลักณะสงฆ์ที่มีจำนวนถึงแสนก่อดอรูปนั้นเป็นสิ่งที่เกินจินตนาการและเกินความสามารถที่มนุษย์ธรรมดาทั่วไปจะทำได้แต่การที่ท่านโสริจิพร,รามบ,บรมโพตสต์สามารถถวายมหาทานในครั้งนี้ได้จนเป็นผลสำเร็จทั้งนี้ก็เนื่องมาจากท่านได้รับความร่วมมือร่วมแรงและร่วมใจาจากทั้งมนุษย์และเทวดาเป็นจำนวนมากที่ทุกคนทุกต่อและทุกองค์ต่างปรารถนาจะมีส่วนร่วมในบุญใหญ่ในครั้งนี้ด้วย โดยการมาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันถวายัาตาหารและถวายชีวรในคณะพระภิกษุสงฆ์สาวกกว่าแสนกอดลูก้วยเหตุนี้เองมหาสานในครั้งนี้จึงสำเร็จลงไปด้วยดีแล้วก็ไม่ใช่ดีธรรมดาอาจารแต่เป็นดีที่ดีกว่าดีที่สุดเลยอย่างนี้นะจ๊ะญญก็ได้อานุภาพแห่งบุญ ของมนุษย์และเทวานุภาพมหเดวดาประกอบกันและจากความอัศจรรย์ในเรื่องการถวายมหาทา,านในคณะพระภิกษุสองกว่าแสนกฎรูปแล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ชวนให้หน่าอาศัศจรรย์จะเป็นอย่างยิ่งนั่นคือเรื่องสถานที่ที่ใช้สําหรับสร้างมหาทานในครั้งนี้นั่นเองถึงแม้มนตบที่ใช้สําหรับประกอบมาหาทานในครั้งนี้จะมีพื้นที่ถึง12โยชนโยหรือกว่า1นึกิกิโลเมตร แต่ถ้าจะให้ใช้งานกันจริงๆแล้วพื้นที่แค่นี้ก็คงไม่สามารถที่จะรองรับคณะพระภิสุทธิ์สงกว่าแสนกว่ารูปได้ซึ่งยังไม่รวมถึงพื้นที่ของญาติโยมด้วยแต่ด้วยความที่บณฑพบุรุนี้บังเกิดขึ้นในอนุภาพของเท้าสกเทวราชและในอนุภาพแห่งบุญของบรมบุริสัตว์นี่ในะจ๊ะอีกทั้งยังเป็นสถานที่สําหรับรองรับผู้มีอนุภาพอันไม่มีประมาณอย่างพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้าและเราพระอรหันตสาวกกว่าแสนกว่ารูป ด้เหตุนี้เองมณนดบหลังนิจึงสามารถที่จะรังรับคณะพระภิกษุสงฆ์กว่าแสงกอดโคตรรูปได้อย่างน่าอาัศจรรย์<า>นี่นี่เนาะเหมือนแก้วพระเจ้าจากาักรพรรดิน่นะจ๊ะโอ้มาตาจันทีเดียวแหละแก้วจักรพรรด เวลาโดนมันดานีสมวิจีวรออกไปจากดวงแก้วเลยจ้ะปุบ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 ไปเลยอาหารกับสารพัดนี่แก้วมณีโจติรสนี่นะเป็นอจะตกใจถ้าเกิดออกมาอย่างนี้มั่งเมื่อสุริรุจิพรามบรมโพธิด้ทำการถวาย มหาทาน่พระมังกรสัมมาสุวิจ้าและเราพระสาวกกว่าแสนโกฎรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วพระมังกรสัมมาสุวิจ้าจึงทรงทําการอนุโมทนาและทำการตรวจดูถึงอนิส,สง์จากการถวายมหาทานในครั้งนี้ว่าพราามผู้นี้เนี่ยได้ถวายมหาทานแด่เราและเราพระสาวกมากถึงเพียงนี้ในการต่อไปเขาจักได้ไปบังเกิดเป็นอะไร อย่าลืมว่าท่านสุริจิพรามบรมบริษัทท่านผ่านการอธิษฐานในใจัางความปรารถนาในใจและเปล่งวาจามแล้วนะจ๊ะนี่อยู่ในช่วงพุทธบจยาก่อนอไอ้ตรงนั้นมันเต็มเปี่ยมไปแล้วตามทันไหมอเออพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็จะตรวจด,ดูในพุทธญาณเมื่อพระรรงองค์ทรงตรวจจาดูยดยวยอนาคตังสัญญาณอันบริสุทธิ์ของพระองค์แล้ว เราก็ทรงพบว่าในนาคตการภายภาพข้างหน้าสุรุจิพรามบรมโพสต์ผู้นี้จักได้เป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระนามว่าสมณะโคดม<า>หรือพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้นะจ๊ะเ <c oughs> มื่อพระมังกรสัมมาสมัมพุทธเจ้าทรงเห็นเหตุการณ์ในนาคตแล้วพระองค์ยังทรงประทานพุทธบัญญัติแก่ สุรุจิพราม์ในการนั้นนั่นเองพอถึงตรงนี้หลายๆคนก็อาจจะเกิดความสงสัยขึ้นมาว่าทำไมอาน,นิกาอธิบายไปแล้วเนี่ยพระมกัราสมาสุทรเจ้าถึงได้ประทานพุทธภยากรแก่สุรุจิพรามบรมบริษัตท,ทั้งๆท,ท,ที่สุรุจิพราม์ยังไม่ได้เปล่งวาจาทางความปรารถนานในการเป็นพระสมสมุทรเจ้าต่อหน้าพระองค์เลย อันนี้ก็อธิบายไปแล้วจะได้ไม่เสียเวลานะจ๊ะไม่ต้องอธิบายซ้ำเพราะผ่านช่วงนั้นม่แล้วถามทันกันไหมจ๊ะ,<า>ะรพระสุริจิพรามจะฟังคำพยากรณ์จากพระบรมศาสดาสมมพุปเจ้าแล้วความเพิ่มพิติใจอย่างไม่มีประมาณก็พลันบังเกิดขึ้นมาในทันที และในช่วงนั้นเองสุรุจิพรามบรมบุตริก็พัน์เกิดความคิดขึ้นมาว่าในเมื่อเราจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตแล้วการอยู่ครองเรือนก็ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเราในตอนนี้ตามทันไหมจ๊ะพอและสุรุจิพรามบรมบุตริจึงได้สละทรัพย์สมบัติทั้งหมดออกบวชนี่จ้า นเมื่อออกบวชแล้วก็ได้ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมอย่างเต็มที่แต่ว่าแม้จะบังเกิดบวชในยุคของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสุมังคระพุทธเจา้าหรือพระมังคละพุทธเจา้าก็ตามก็ไม่ได้บรุปเป็นพระอรหันต์เพราะติดที่คำความปรารถนามันบล็อกเอาไว้ผังนั้นบล็อกเอาไว้แต่ว่าเปิดให้ได้เข้าถึงอภิญญาสมามัด oh. อ อภิญญาห้าสมาบัตแปยกเว้นอัตวคยยานกันนั่นเองนี่น,น,นนะเออคือทำกิเลสให้หมดยกเว้นตรงนี้หลกนั้นได้หมดแล้วได้เป็นพิเศษซะด้วยเออแล้วหลังจากโลกนี้เป็นแล้วก็ได้เป็นบังเกิดอยู่ในพรมันโลกตามทันไหมจ๊ะ น,เนีเพราะว่าบาร,รมีเลยขี่ขั้นจะเป็นพระอรหันต์และได้รับพุทธบิยากรแล้วจะถอยลงมาเป็นพระสาวกก็ไม่ได้เพราะว่าเต็มเปี่ยมแล้วเออเหมือนเราขอดอมา,าจากคันมารดาแล้วเนี่ยกลับเข้าไปอีกได้ไหมไม่ได้ไม่ได้หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ธยกเว้นโอาอึงอ่างกนันกกระน มันพาไปอยู่ด้วยกันพาอึ่งอ่างครูวิหญ่ไปนะมันมีใครมองนะตอนขึ้นบันไดแล้วพูดจาท่าไหนไม่ไรเนะีพาไปเลยนะแต่ไปอยู่ในทอ้องแล้วก็ปูดอามิตาภะนี่นะบางคนเข้าใจผิดนีินะว่า เทระวาดอะไรล่ะตัดช่องน้อยแต่พอตัวไม่จริงจ้ะนี่ไงนี่ก็เทระวาดสัมมาสัมพุทธเจ้าแม้เป็นพระอรหันตสาวกก็โปรดสัตโลกมุมนุษยชาติไปคนละทางทางละองค์เพื่อไปโปรดสัตว์โลก เพะ่อนใครคิดผิดคิดใหม่ได้แต่คิดมาย้ายผิดนี่เนาะเออลำมหายานจริงๆนี่นะหรือญานใหญ่จริงๆไม่เพียงแค่สงเคราะห์โลกสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลหรือช่วยเหลือคนยากคนจนอะไรแค่นั้นนะจ๊ะหรือแค่สวดมนต์ภาวนาขอถึงอะไรต่างๆยังแ้มหายานแท้ๆเนี่ยนะ ระเจ้วคุณหลวงปู่นี่แหละ oh, อา <โด S 1> ยานใหญ่ oh. อ่านั่นแหละบรม,มายานเออนี่นะไม่ใช่ยานย่อยนะ oh. อะประดุด <c oughs> ยานใหญ่ๆ oh. ขนไปดีจะหมดไม่จะว่าโลกไปดูสักหน่อยก็หมดเวลาอ๋นี่นะอ๋อ oh. หมายยานจริงๆต้องสรบปลบมือปยามัน หมดมานเมื่อไร่นี่แหละอ่าขนมดเลยเอาไปมดเลยเออไม่ธรรมดาหรอกนั่นแหละจ้ะอของแท้นี่เนาะราะนั้นเนี่ยคิดผิดคิดใหม่ได้แต่ค,คิดใหม่ย่า้ผิดค,คิดใหม่ก็เอาแบบหลวงปู่นี่แล้วมาอยู่ด้วยกันนะอเ,เอออมาเป็นหัวใจดวงเดีวยวนกะันนาะ หลังจากที่พวกเราด้ฟังเรื่องราวในช่วงที่พระสมนะโคดมสมบทรณเจ้าสัมมาสมัมพุทธเจ้าแต่ไปบังเกิดเป็นสุรุจิรปราบบรมโพธิสัตว์กันไปแล้วเราก็มาลองฟังกันอีกสักพระชาติหนึ่งเอาไหมสิ่งในพระชาตินี้พระสมณะโคดมสมบสุณ์เจ้าไดประบังเกิดหมายความว่าก่อนเป็นนในใจเป็นพระเจ้าจากักรพรรด อยู่ในสมัยของพระสุชาตะสัมมาสัมพุทธเจ้าประดุษท่านสังขะบรมจักรพรรดิที่จะเกิดในยุคหน้าของยุคพระศรีอริยะเมตไตรนี่ไงอันนั้นจะมีสักทีโอ้นี่เนาะอยากฟังไหมอยากฟังนนี่เรื่องก็มีอยู่ว่าในการนั้นมันย์จะมีร่างกายที่สูงใหญ่ แล้วก็มียุหายเฉลีย่ยยืนยาวถึงเก้าหมื่น 90, ปีนี่เนาะเก้าหมื่นปีเออยาวที่สุดก็อสงหายปี <Yeah. S 1> อย่างพระวรากายของพระสุชาต,สติสัมุทุจาน้องทรงมีความสูงถึงห้าสิบศอกหรือสูงประมาณสิบห้าเมตรเลยทีเดียว oh. อันนี้ในในอัตาถกาอาจารย์นะจ๊ะ oh. นี่นะ แต่ยักษ์ปกติถ้าไม่เนรมิตกายเนี่ยสูงกว่าห,วหน้าชั้นตอนอยืนนี่สองเท่าครึง่งหัวหน้าชั้นแล้วก็ต่อหัวหน้าชั้นแล้วก็ไปครึง่งแล้วหัวหน้าชั้นประมาณนัแข่งนัแข่งยักษ์พอดียักษ์กำลังดีดได้สบายเลาไปลองลองลอง,ลองเทียบดูความสูง ตามทันไหมอย่าถือสาครูผูใหญ่นะอันเพราะนี่เราเรียนทุบาลเนาะอุ <h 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 ้ยตายไม่ค่อยมีเสียงละฮะเอาจักแผ่นไหมฮะจริงนะแผ่นทองนะเออนี่ตั้งจักแผ่นเนาะ ไม่ใช่ต่อรองนะเออถต่เชิญชวนเออนี่นะซึ่งในยุคสมัยของพระสุชาติสัมมาสามัมพุทธเจ้านั้นพระพุทธองค์ทรงสแสดงพระธรรมจักรกับปวัตนสูตรถึงสมครั้งด้วยกันโดยในครั้งแรกได้มีผู้บรรลุธ,ธรรมมากถึง80โกร ประมาณเท่าไหร่นะจ๊ะแปดร้อยล้านคนซึ่งในครั้งนี้ถือเป็นครั้งที่มีผู้บรรลุธรรมมากที่สุดนี่เอ,อเราฟังแสนโกรดลูกมาแล้วอันนี้ถือว่านจิบจิบอันนี้หน่อยนี่เนาะเอออ๋อักแผ่นไหม <laughs> นี่นะ เอาทีละแผ่นนะ <c oughs> นี่เนาะเสียมก็จะมีแล้วเนี่ยเอาจักแผ่นนะ <c oughs> จะได้เต็มเร็วๆ <c oughs> นี่นะ <c oughs> ส่วนในครั้งที่สอง <c oughs> พระอะไรจ๊ะอ่านดังๆนักเรียนดังๆ สัมมาสัมพุทธจถูกต้องจ้ะทรงแสดงธรรมในช่วงที่พระองค์ทรงเสด็จไปจำพรรษาอยู่บนเทโวโลกซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเราคือพระสัมมาอะระหพุทธเจ้านี่นาจ๊ะ <c oughs> ก็เคยเสด็จไปจำพรรษาเพื่อแสดงธรรมโปรดพุทธมานดาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงเหมือนกัน ตลอดการแสดงพระธรรมจักรกประวัฒนาสุรในครั้งที่สองนี้ได้มีผู้บรรลุธรรมอีกประมาณสามล้านเจ็ดแสนคนนี่จะนี่จะสาวทจะนี่นะจัภาษาที่ดาวดึงยังจำได้ไหมเออพราะสัมมสัมุจาของเราพระองค์นี้เนี่ย ที่เคยไปจำพรรษาที่ดาวดึงแล้วตอนเสด็จลงมาจากเขาเดาวดึงเนี่ยใครจำได้เออเอาฟังเลย